สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ หญิงผ้าไทยวันนี้มาในชุดสวยๆคุณลูกค้าค่ะ สวยเจ้าหญิงฟุ้งฟิ้งอีกแล้วนะคะคุณลูกค้าดูนี่ค่ะ กับงานผ้าปอมกับคุณลูกค้า เหมาะสำหรับออกงานแต่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ งานบวช งานฉลอง งานวันเกิด หรือแม้กระทั่งงานปาร์ตี้ คุณลูกค้านะคะท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ชุดสวยๆใส่ไปถ่ายรูปนะคะคุณลูกค้าในธีมสวยๆหญิงมีมาให้คุณลูกค้าได้ดูสองแบบคุณลูกค้ากับสีฟ้านะคะคุณลูกค้าขาสีฟ้าฟ้าพาสเทล ฟ้าน้ำทะเลสวยๆนี่แบบหนึ่งก็คือจะเป็นปอมนะคะคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะเป็นปอมใหญ่เด่นๆคุณลูกค้าขานี่ค่ะ แล้วก็มีลวดลายตรงนะคะ จะทำให้เราดูผอมสูงคุณลูกค้าท่านใดที่มีความรู้สึกว่าต้องการที่จะอัพให้เราดูผอมสูงแนะนำเลยค่ะรุ่นนี้ค่ะมาใหม่สวยๆเป็นคอวีนะคะทำให้เราคอดูละหง แล้วก็แบบที่หญิงใส่อยู่ เป็นแขนตุ๊กตาสำหรับลูกค้าน่ารักน่ารักคอเหลี่ยมนะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ มีซับในให้นะคะคุณลูกค้าขาซับในให้ซีทรูนะคะ ตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงไปนะคะ เขาจะช่วยให้เราดูสูงโปร่งเวลามองทะลุผ้าไปกับคุณลูกค้าขาหญิงจะมาบอกคุณลูกค้าว่าหญิงเสนอราคาพิเศษพิเศษให้คุณลูกค้าเลยค่ะสำหรับสองชุดนี้นะคะคุณลูกค้าขาที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาราคานี้รีบคว้าไว้เลยค่ะ เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ต้องเสียค่าส่งให้อีกนะคะ ราคารวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งเคอรี่ด่วนๆด้วยนะคะคุณลูกค้าขาหญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ยังไงนะคะ รีบโทรมาสั่งนะคะ อยู่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม นะคะคุณลูกค้า ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด นะคะคุณลูกค้าขายังไง แอด ไอ ดี ไลน์หญิงมาได้นะคะ ทั้งสองเบอร์ แต่ละชุดนะคะคุณลูกค้าเข้าหุ่นทำให้สะโพกเลยดูสวยมาก ยังไงรีบโทรมาค่ะ โอกาสหน้าหญิงเอาชุดสวยๆมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ